สวัสดีสบายดีบรรยากาศ ยามเช้าเช้าครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีหยังเนี่ยบุมาลายายังอยู่บน
เงินเจ้ากลับไปห้องเงินซ่านนอบ้าน
บักหอยเดือหนูหน้าหมากบกเขียดน้อย
ให้เพิ่นสู้ทรงอยู่สู่เจ้าให้มี
ปลาน้ำโขง
เป็นเศรษฐีเด้อลูกเด้อจะเป็นเศรษฐีเด้อ คุณเจ้าสามพันล้านเด้อจ้าเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อลูก
จากอีหยังเนี่ยบุหุ่นจะแม่นหลาย
ทองเด้อคนเดียวเด้อ
แม่ค้าปลาอีหยังแนวนั้น
ลูกเด้อ
ปลาจีน
อายุมันยืน
ปลาน้ำมูลก็มีบ้านี่ปลาน้ำมูลปลาน้ำโขง
เอาเงินจะเด้
โอ
อ้ ลูก
ปลาเอือบปลาเอือบ ปลานางกำ
โอ้ยให้เงินแสนลังเข้าบ้านให้เงินล้านลังเข้าเฮือนเจ้าเด้อ
ปลาเอียบ ปลาอีกำอันนี้เรียกว่าปลาหยัง
ปลาโจกบ่ตัวนี้
ปีใหม่นี่
ปลาโจก
เออตัวนี้ปลาโจก
ปีใหม่นี่หาเงินไก่โชคให้มา
ตัวนี้ปลาปากบ่นี่
ซื้อหวยซื้อเลข
แม่นบ่ คือกันเนาะ
ถือได้จ้าเด้อ พ่อแต่เงินแต่ทองค้าขายง่ายมือไกล
อันนั้นปลาคบเนาะ ปลาคบปลานาง
โอ้ยเมื่อละบ่เนาะ ค้าขายง่ายมือไกลขึ้นเด้อลูกเต้าเอ้ย
คนกำลังหลาย บรรยากาศยามเช้าๆครับมื้อนี้เช้าวันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทร
เศรษฐี
อุบลราชธานี
คนไทยเจ้าของเด้
ติโท
อ
เบิ่งคนมาซื้อของบักฮงบักหอย่
มาให้ใหญ
เฮ็ดกระด้างก็มีเด้อพี่น้อง
บ้านล้านให้เต็มท
บรรยากาศยามเช้าๆปลาเคิง
งกันล้น พัฒนา
ปลาอีหยังก็ใหญ่ๆนี่ไหม
ทองก็ได้สมดามมาดังใจ
บ่นี่บ่ปลาจีนใหญ่บ่นี่อ๋อ
ลูกว่ามีสิเลี้ยง
นี่บ่
ลูกเต้าก็บ่มีสิเบิ่งนะจ้าเด้อ
ปลาจีนใหญ่เนาะปลาน้ำมูลก็มีครับปลาน้ำมูลก็มีปลาน้ำโขงก็มีปลาย่อนปลาโจก
ขออยาก รวยเด้
ปลาปากปลานางเขียดเขียดอีโมกบโอ้หลายแนวเด้อพี่น้องของกินบ้านเฮา
อลูกเอ้ย ถือรางวัลที่หนึ่งก็ลูกเด้อปีใหม่ เด้อเด้อเด้อ ตาซื้อให้ถือก็เด้อลูกเด้อ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งให้ถือหวยลอตเตอรี่ให้ถือเลขเด้อลูกเด้อ เด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อมีไงจังสิได้เบิ่งบารมี
เท่าใดก็แม่ วีละสิบ
ไม่นี่ลูกหลานถือหวยลอตเตอรี่ให้ลูกหลานร่ำรวย
ยังมีขายอยู่เนาะวีละสิบเนาะ
ให้โชคดีมีชัย
สิบบาท โอ้ยขอบคุณครับแม่
ไปทางใดก็พ่อแต่เงินแต่ทองเด้อลูกเด้อ
ผมเขาก็เตือนมื้อนี้
ค้าขายง่ายมือใจขึ้น
ใส่ถุงให้แน่จักกล้วยจักบักหอยบัดนี้ถือโอนตัวเนียนเตียนอยู่พี่น้องแม่ค้าขายบ่ทัน
แนวใ
กล้วยวีละสิบบาท
เศรษฐีมานา
เออผู้ใดซื้อผู้นั้นได้
กันเด้อ
ไผมาก่อนก็ได้ก่อน ช่วงนี้พี่น้องกรุงเทพกรุงไทยมาเพิ่นก็สิมาหาซื้อเบิ่งอาหารบ้านๆเฮาล่ะไปครับเพิ่นฮอด
ปีใหม่โชคด
แนวกินบ้านๆปลาน้ำโขงหนังเข้มกล้วยวีละสิบเห็ดกระด้างหอยเดือ
ี สิ่งดีๆ
หอยขัว
สิ่งสิริมงคล เขาเฮือนเขาซานเด้อลูกเด้อ ที่แต่สิ่งดีๆเขา เจ้าสร้างเนอ
มาสวยหลาย ได้ยังเนี่ยเราเมื่อกิน
ให้มีเงิน
ได้ถั่วสองขวดโอ้ยไปสองขวดเมื่อไหร่ผมก็เห็นเราเออคนขวดเพิ่นเริ่มขวดละ บ่ได้ไปซอง
คุณหมอ
บางคงแนวมักคือกันเนาะฮะเนาะ บ่าวสัญญาอีสานใต้
เจ้าภาพเด้อ
หน่วยผมก็สิได้กิน
เศรษฐีเด้อลูกเด้อ คุณแม่เจ้ากายเพิ่นพ่อแต่เงินแต่ทองให้รวยรวยเงินรวยทองเด้อลูกเด้อ
หนังเข้ม
ให้เป็นเศรษฐีเด้อนางเด้อสาธุเด้อ
บรรยากาศยามเช้ามาหาเลาะเบิ่งแนวกินปั้นข้าวเหนียวใหญ่ๆใส่ครับสิ้นหลอด คือกังโกบซองล่ะไหมค่ะ
เด้อ
คนหลายแล้วบ่ช่วงนี้คนหลายแล้วบ่
จ้าเข้าหลายแล้วล่ะ
เอาหลายแล้ว เริ่มแล้ว
ตลาดแรกก็พวกคึกคัก
แสดงว่าเขาเจ้าเริ่มมาแล้ว พี่น้องกรุงเทพกรุงไทย
ครับใช่ดีแนะนำต่อด้วยคุณแม่นะครับสินค้ายังอยู่ใน
ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆใบเข่าวะดิอ๋อจิโร่ให้ควันนี้ดีควันใส่ <laughs> อีพอ บรรยากาศยามเช้าๆครับเช้านี่ กับข้าวกะย่างหลายอยู่แนวกินก็ได้ แม่
เอาเด้อพี่น้องกระแสบ้านเฮาได้เด้
แม่ค้าขายสิเบิดแล้วตัวนี้
แม่นเบิดแล้วมาสวยแท้
เขาก็ตื่น <laughs> ผมเขาก็ตื่น
ของบักหลายหนึงมื้อเช้า
โอ้ยกระปงกระปูก็มีอยู่บ่
มีเบิด มีฮอดหมกเห็นมื้อเช้า หมกเห็นกุ้ง
หัวกุ้งก็มี
แม่น
โอ้หอยโคงหอยขัวหัวน่ะโอ้ย เขาก็ตื่นลูกเขาก็ตื่น
สมพักก็มี
โอ้ยแล้ววะ
กระปูขายดีแห้งเบิดก่อนหมู่
มาจอบกระปูกับกุ้งมื้อนี้บ่ทันเขาเจ้าดอก
เพิ่นมาสวย
แล้วกลางห่มล่ะบ่แม่นกลางให้เจ้าของสิแม่นกลางให้ผัก แม่นอีหลี กลางให้ผักย่านผักฮ้อนมันสิเหี่ยว คนบ่เป็นหยัง ให้เจ้าญาติบักขามหวานญาติมัน โอ้คือมัดใหญ่แถมมัดละเศร้าคือโลละเศร้า โลละเศร้าหาอุ้ยคนบักใหญ่มัดบักใหญ่ มันแก้วครับมันแก้วหรือว่ามันเผาบ้านเฮาอะไรไป มันเผา เผือกหยังล่ะคือหัวใหญ่แท้ เผือกอิหยังเผือกหอมอยู่บ่ บ่โอ้ เผือกหอมเผือกจีน อืม แนวกินบ้านเฮาอาหารบ้านเฮาครับวิถียามเช้าพ่อค้าแม่ค้าหาแนวมาขาย เพิ่นแจกฟรีบ่นี่อย่าหาว่าเด้ออกข่าวคือเขาเจ้าเด้ แจกฟรีบ่
ที่ตัวละห้าสิบบาท
<laughs> เออ ป้าดมีในตัวงามๆตัวจักบาทตอนนี้ ตัวละร้อย ตัวละร้อยเรียกได้
เลือกได้เลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะสวยๆเลยค่ะ
กองละเศร้า โอ้คือปวดแต่นอบัดนี้นอ ว่าหน่วยละเศร้าก็ยังปวดแล้วว่าขายกองละเศร้า ลูกล้อเบิ่งก่อนยังสิมาเบิ่งนำ
หนูจ้า
หนูจ้า
เอาหนูไหมคะ
เว้ย เอาหนูมาจ้าแล้ววะ
ต้นละจักบาทละ
ตัวได้จักบาทเพื่อนถามเนี่ย
ตัวละร้อยตัวละแปดสิบจ้า
ซื้อไปมกไหมแม่ ตัวได้แปดสิบตัวได้อร่อยนะตัวน้อยแปดสิบ เราขายนกหน่อย นกน้อยในกระทะทอด
จานละห้าสิบจ้า
จานละห้าสิบบาทปลาเข็งปิ่งปลาเข็งอย่างก็มี อาหารบ้านเฮาซุปหน่อไม้ส้ม ตำกบบ่นี่ แม่นอยู่บ่ตำเห็ดคืออยากตำกบก็ถามหาตำกบบาทดิ เอามาซื้อซอย
ได้แล้วไงจังว่ากันเด้อเงินก็หาเอาผลละทั้งนาว
เอาแกนคูน แกนคูนจักสองถุง
ก็สั่งอย่างเดียวเลยครับ สั่งเขาไว้เงินไว้ว่า
ได้ล่ะมุนก็เอาเนาะ
มันมวนบอกว่าเอาตัวนี้สั่นเอาตัวเดียวก็พอย่ายแล้วสิจม
ยังว่ามันมุน
โอ้ยผู้เฒ่าหันมามุนตัวบัดก็ไปตำคือเก่า
แม่นบ่
บ่ไปบ่มักมุนเลยตำฟังบ่งามมันว่าตัว
อัน มันมันจังสีว่าเป็นหยังไปตามเอา
เมื่อเด้อพี่น้องตลาดนัดวันศุกร์เรานะครับยางจะโดนพี่น้องจะเฝ้าเมื่อ
สิบบาทนี่ วัดดีทุก
สิบบาทสิบบาท
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาจากตลาดนัดวันศุกร์ตลาดนัดชุมชนเฮาพี่น้องนะครับนะ
สิบบาทสิบบาท เอามัดหนึ่ง
แวะเข้ามาเอ้าพี่น้องแวะเข้ามาเดือนแล้วก็มาสอบถามกันเบิ่งกันมันไม่เห็นจะได้ถามโลกพี่น้องนะครับนะราคามันตลาดนัดชุมชนเฮา
เอาอันหนึ่ง เอาแบ่งกัน ไอ้เสียเอา ครับพักซี่ก็ได้เอาพักนี้ก็ได้แม่นี่ซื้อมาใส่ลาบ
นะครับใส่ใจในชุมชนเฮาพี่น้องนะครับให้กับพี่กับน้องเฮา
เอาเอาสิบบาทก็ได้
นะครับมีจับมีกินมีใส่มีใจกัน
ครับ
นะครับอ่าเห็นพี่น้องย่างตลาดนัดจับจ่ายใส่ซอยกับมีความ
เอาให้อีเมียถือได้แม่เด้อทอนให้เราเด้อ
รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นละพี่น้องนะครับนะ อ่าแต่บ่ซื้อแต่ย่างซื้อๆกับมันมันเป็นจังไดบ่ล่ะเป็นจิตใจที่เหี่ยวแห้งพอสมควรคือเศรษฐกิจบ้านเฮาพี่น้องนะครับนะอ่าตอนนี้ไร่ละพันก็ออกแล้วพี่น้อง
มี แนวบ้านๆ ปลูกกินปลูกขาย
อ่าจับจ่ายเด้ออย่าเจ็บจับมันจะเจ็บอย่าเจ็บจะกำไร
เหลือหัวเหลือสวนจังได้กินจังได้ขาย
เออจับจ่ายใส่ซอยในจังน้อย
ห้าบาทสิบบาท
อ่า หอมเทียม
เอาหยังก็ได้เอามาโลด
หอมกระเทียมพริกแห้งเออ
เดี๋ยวเบิ่งในอีเมลแล้วก่อนนะ
อ่าปลาแหลมปลาแหลมหอมกระเทียมพริกแห้งเอออยู่หันละพี่น้องอ่ะเออพักมันนี่คือมีกระหล่ำพร้อมวะ
ซื้อน้ำเนี่ยเจ้าบาทนี่
ปลูกเองพร้อม
สิบบาทนั่นอีแม่ทอนให้เราโลดพอดีบ่ต้อง
อ่าปลูกเองพร้อมเออนะครับ
เอาพูละสิบนี่เอาพูละสิบ
อ่า อุดหนุนกันพี่น้องนะครับอุดหนุนกันทุร้านทุร้านละพี่น้องนะครับนะ
ฮะ เอาของเจ้า
อ่า
เอาของเจ้า
แบ่งให้ดอก
ให้อุดมสมบูรณ์กันพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องอ่าหกสิบเจ็ดที่ผ่านไปหกสิบแปดที่เขามา
เอานั่นเอาใส่กันนั่นเอาใส่กัน แม่นเอาใส่กันโลด เอาใส่กันถุงเดียวกันโลดลูกจังบ่ได้ถือหลาย
อ่า ผู้ใหญ่กระเทาไปอีกปีนึงเออเด็กหน่อยก็ใหญ่มาอีกปีนึง
ครับ ยายเป็นนี่ละผู้ละเล็กละน้อย
อ่า แล้วก็ตามธรรมชาติพี่น้องอ่าชีวิตเป็นเรื่องของธรรมชาติพี่น้องนะครับอ่ะอย่าไปฉุกเอียงหลาย
โอ้มีแต่คักอีหลี ครับ
อ่า
มันๆครับ
นะครับอยู่น้ำกันแบบมีความสุขพี่น้องผ่านพ้นไปแต่ละมือแต่ละวันไป
มากอกน้ำบ่มากอก
เอาไปเอามากก็สิ้นเดือนสิ้นปีไปสุดท้ายกับอ่ะบ่มีอุปสรรคในการของในการของชีวิตพี่น้องนะครับเนาะ
มากอกน้ำ ซื้อแต่ผักนี่ละซอย แนวมันสิเหี่ยวนี่ มากอกกันบ่เหี่ยว บ่ บ่โอ้ มันมันบ่ได้กินช่วงนี้มันเสียจอดดูโพด บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผู้เฒ่าผู้โอ พี่น้องบ้านเฮาหาแนวมาขายยามเช้า ครับ หัวกะลงหัวกะลำ โอ้ได้สาดได้เสื้อเมื่อละทางนี้ แม่นหยังเนี่ยบูทั้งนี้
เห็นลูกหลานเขาก็เห็น
เอาผักดังทรายนี่
เออ
เอาผักหอม
เออ
ของผู้ใดล่ะของคนละคนอยู่บ่
อันแม่เบิดแล้วลูกยังแต่ของน้องสาว
บ่ เอาสั่น
เออ อ่ะ ร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่เด้อลูกเด้อ
ครับ คักเนี่ย
เออโชคดีปีใหม่
ซื้อได้ผักกินละลูกยังก็ครับ
แต่งงานแล้วบ่
ฮะ
แต่งงานแล้วบ่
แต่งแล้ว
เออคันแต่งงานก็ให้มีความสุขความเจริญ
สาธุ ลูกสองแล้ว
เออ
ขอบคุณครับอุ้ยผักกระเดากันนี่ คักเนี่ยนะครับบรรยากาศบ้านเฮาช่วงเช้าๆเทศกาลสิเข้าปีใหม่ มื้อนี้ก็จะนั่งสวีทกันมื้อนี้ ครับผม ก็จะนั่งสวีทกัน โอ้บักพริกงามๆยี่สิบบาท มาทางนี้เขียดหลายแห้ง เขียดอิหยังในบูหัน มันเมาล่ะ เขียดน้อยเขียดขาคำ คักเนี่ย หมากบกก็มีหมากบกบักย่ม มะยมมะยมสิวะ หมากบกครับ โอ้เขียดหน่อยคือหลายแท้ ปลาอีหยังอีแม่ปลาหน้าบ่ ปลาหน้าปลาแล้วสูบหนองบ่เนี่ยมันตัวหน่อยนะ แม่เราเรียกว่าปลาดุกมาเฮ็ดแห้งเฮ็ดส้มบ่ เฮ็ดแห้งนะเฮ็ดส้มบ่ได้ <laughs> อ๋อไปหนึ่งว่ะแม่ ครับ มันเขียดหน่อยเพื่อน ปลาหน้าปลาสูบหนองพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ อีแม่ข่อยเป็นจังได๋น้อมื้อนี้ขายทันอยู่บ่
ทันอยู่
ทันอยู่ โพดโพดมื้อนี้คนหลาย
คนหลายอยู่ให้บ่ปานใดบ่ สเปก
เขาเจ้าเฮาก็มา
เนาะ
มาฮอดกันนอนซะก่อน
แม่ เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นถ่ายลงอยู่
ขอบคุณครับ
แฟนเพิ่นเบิ่งอยู่
โอ้ยขอบคุณครับผม เพิ่นมาจากกรุงเทพบ่นี่อันนี้เด้เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาซื้อซอย ห่านแม่ร่อนเบิ่งปลาเราเนาะ ซื้อซอยซื้อซอย เอาเอาหยังก็ได้
แช่อิ่มซอยแน่จ้า
บักขามบักสมผมบ่ทันกล้ากินยามนี่ จะแซ่บอยู่บักขามเรา ขามแช่อิ่ม เอานี่ก็ได้นี่สลัดนี่แม่ เท่าไดละหั่น
สิบบาท
สิบ
งามๆจ้า
ซื้อแต่ผักนี่แหละ ซื้อซอยผู้เฒ่ามื้อนี้ ครับ โอ้มันคือได้สาดหลายแต่เนาะเพิ่นเอามาแต่ไสนี่ วนอีแม่เราได้สาดเราซื้อสาดใหม่ปีใหม่ซื้อสาดใหม่นะแม่เนาะ เออแล้ววะ ทางนี้ก็ผักอุ้ยคือหลายแท้เนาะนี่เนาะ อันยะอยู่บ้านนี่
ผักบ้านเฮา
ผักปลูกเองบ่ โอ้จะแม่นงาม
ก็ผักชีลาวที่
ซี่ลาวลูกซื้อแล้วบ่เนาะ
แม่ค้ากะเฒ่า
เอา
บ่ได้ลูกหลานเอ้ย
ซื้อซี่ลาวซอย กำหนึ่งกับพ่อ ลูกซื้อมาแล้ว ซื้อซอยซื้อ
งามหลายโอ้ยสลัดกับ
สลัดก็ได้แล้ว ผักอีหยังละหันกำลังอันอันนี้ผักหยังผักอีตูบอกคือผัก โอ้ผักอีตูผักหอม โอ้มีแต่งาม
มาแม่มาเอาสามคำเศร้านี่ผักนี่มา
ๆสามกำเศร้าแล้วว่าปลูกเองขายเองผู้เฒ่าบ้านเฮา พอได้หาได้สิบ โอ้คักเนี่ยนะครับ บ้านเฮาช่วงนี้ก็สิคือคืนเนี่ยจักหน่อยครับคนกรุงเทพเริ่มมาละ
รับก็ง่ายครับผลก็ง่ายนะครับสะดวกครับสบายครับประหยัดเวลานะครับ
ย่างค่ะก้อน
ข้าวปอกข้าวปุ้น อาหารอีสานอาหารโบราณน้ำอ้อยแซ่บๆน้ำอ้อยแซ่บโอ้เต็มมันอีกสิเบิดแล้วตัวมันนี่เรา มันมัน โอ้เขียดหน่อยเขียดทรายเขียดโม่ อืมกับปูไห่ปูนายังมีให้กินอยู่นะครับปูดอง บังข้าวหลามตากแดดยังมีคือเก่า คือเก่า ไปใส่ต่อบ่ปากแซงบ่ วันเสาร์วันศุกร์วันศุกร์กับคนหลาย คนหลาย
อยู่นี่บ่มีแล้วไปขุดมาให้ใหม่
อ่ะไปรอต่อ
หามันอยู่ไส
ผมมาสวยๆจังหน่อยมื้อนี้หารอเบิ่งกับข้าวก็สิประมาณนี้ล่ะ หลายเนี่ยก็สิเป็นปลาสูบหนองล่ะไปพุ่น มาที่นี่ก็พอคือเก่าครับปลาสูบหนอง พ่อใหญ่เขียวแล้วมันดีอยู่นี่ตัวมื้อนี้ เอามาเบิ่งปลาคอใหญ่จังหน่อยก่อน โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้ โลเท่าไหร่ครับ โอ้มีแต่ไส้ใหญ่เลย พอดีแปดสาตัวนี้ อ๋อดีโท ปลาสูบหนองหลาย วิถียามเช้าครับวิถียามเช้าชนบทบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ มาหาเลาะเบิ่งกับข้าวหาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขายยามมื้อเช้า ก็พอได้มีกินอยู่ครับปลาน้ำโขงทั้งนี้ก็จะใกล้น้ำโขงเนี่ยจังหน่อย ปลาน้ำโขงเขียดเขียดก็สิหลาย เขียดน้อยเขียดใหญ่ กบผัก ผักก็จะแม่นหลาย ฤดูกาลนี้ก็สิเป็นผักกันละหลายอีหลี อีหลอ
เราจะไว้สัมผัสมังกรเด้อค่ะขนแข็งขนนุ่มค่ะมาเลือกมังกรเด้อค่ะ
ทางออกไม่หันไม่น้อมครับคนแห่งหลายไปเรื่อย
จะล้างหน้าก็ได้จะถูกายก็ดีไม่ลองไม่รู้นะคะ เราจะไว้สัมผัสมังกรค่ะขนแห้งแตกต้องสองฝ่าค่ะ